สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมา สอนวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบง่ายๆนะครับผม เปลี่ยนแบตเตอรี่แบบง่ายๆนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยตัวเองนะครับผมเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับเราซื้อแบตเตอรี่มานะครับ เปลี่ยนใหม่สี่ลูกนะครับผมแบตเตอรี่สี่ลูกนะครับผม แรกเราก็ มีจะมีเบรกเกอร์นะครับผมเบรกเกอร์ตัวนี้เราขันน็อตออกนะครับอันนี้คือน็อตสายไฟนะครับผม น็อตสายไฟเราขันออกก่อนนะครับ สายไฟขันออกก่อนนะครับ เพื่อเราจะยกเบาะนะครับผม เราจะยกเบาะออกนี่เองนะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ ดึงสายไฟออกนะครับ เป็นเบรกเกอร์นะครับผม สายไฟเบรกเกอร์นี่เองนะครับ ดึงออกเราจะได้ยกเบาะนะครับขอโทษทีนะครับโอ้ยกเบาะออกนะครับโอเค เราก็จะเห็นแบตเตอรี่ข้างในนะครับผม เราก็เห็นแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับ นี่เราก็จะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เราจะยกออกมาทั้งชุดนะครับผมเราจะคลายน็อตออกก่อนนะครับ เราเปลี่ยนเองนะครับผมถ้าเรากลัวจำไม่ได้นะครับเราก็ถ่ายรูปไว้นะครับผมเราใช้โทรศัพท์เราถ่ายไว้นะครับ ว่าสายไหนเป็นสายไหนนะครับง่ายๆนะครับ สายไหนเป็นสายไหนนะครับขั้วลบเราก็เรียงไปขั้วลบทั้งหมดนะครับผมขั้วบวกอีกฝั่งหนึ่งขั้วลบอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราถ่ายรูปไว้นะครับผม เราจะได้ เปลี่ยนถูกนะครับสีลูกเองนะครับผมไม่มีปัญหานะครับเราก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปไว้นะครับ โอเคตอนนี้เราถ่ายรูปไว้แล้วนะครับผม ถ่ายรูปไว้แล้วเราก็ขันสกรูออกนะครับ กล้องเห็นหรือเปล่านะครับผม หมุนนิดนึงนะครับ กล้องไม่เห็นนะครับ เราจะขันสกรูออกนะครับ บวกลบบวกลบนะครับ ขันสายไฟออกก่อนนะครับ อืมแน่นจังเลยนะ แน่นมากเลยนะครับ น้ำมันดีสี่สิบพ่นนิดนึงครับผม ไม่ออกเลยนะครับแน่น สามปีแล้วสองปีกว่าแล้วนะ สองปีกว่าแล้วก็แน่นนะครับ ดึงออกมานะครับ มีหูหิ้วง่ายนะครับสะดวกสบายครับ หิ้วออกมาหิ้วออกมานะครับ ระวังสายไฟด้วยนะครับผม หิ้วออกมาเลยนะครับ ก็จะบวมนิดๆนะครับผม จะบวมนิดๆ ออกสองลูกแล้วนะครับ ถอดสองลูกแล้ว เราถ่ายรูปไว้ไม่มีหลงนะครับผมไม่มีลืม ง่ายๆครับมีโทรศัพท์ถ่ายรูปไว้สบายๆครับ โอ้ลูกนี้บวมพอสมควรนะครับผม ลูกสาม แล้วก็ลูกที่สี่นะครับ โอเคสี่ลูกแล้วนะครับออกสี่ลูกแล้วนะครับผม สี่ลูกแล้วนะครับ เราก็จะเรียงตัวอย่างก่อนนะครับ เรียงตัวอย่าง เรียงของใหม่นะครับผม เรียงตัวอย่างนะครับ ให้เหมือนของเก่าที่เรายกออกมาจะได้ไม่หลงนะครับผม จะได้ไม่หลงจะได้ไม่หลงเปลี่ยนเองครับให้ร้านเขาทำก็แพงนะครับผม ให้ร้านเขาเปลี่ยนก็แพงนะครับ เราทำเองนะครับ เปลี่ยนเองจะได้ถูกนะ เปลี่ยนเองจะได้ถูกนะครับผม โอเคต่อไปก็คือ ขันสายพ่วงด้านหนึ่งก่อนนะครับ ขันสายอนุกรมนะครับเหมือนกับของเก่านะครับผมของเก่าก็มีนะครับ เวลาเรายกไปได้จะได้สะดวกนะครับผม เวลาเรายกไปข้างในจะได้สะดวกนะครับ สายดำขั้วดำนะครับผมนี่น็อตที่เขาให้มานะครับ เราซื้อสีลูกที่เขาจะมีน็อตมาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ น็อตให้พร้อม โอเคนะครับ ฝั่งลบนะครับผม ฝั่งลบเราขันฝั่งลบก่อนนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ ฝั่งลบขันให้แน่นแล้วก็ฝาปิดไว้นะครับผม ฝาปิดไว้กันน้ำนะครับกันสนิมนะครับ ต่อไปก็คือสายบวกนะครับ ไอ้สายบวกเราขันฝั่งบวกนะครับผม เห็นไหมครับ แล้วเวลาเรายกเข้าไปข้างในแล้วมันจะขันง่ายนะครับ เราขันข้างนอกก่อน เอาให้แน่นนะครับ ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้เรายกเข้าไปข้างในแล้วเราค่อยฝัดขันฝั่งนี้เป็นจะเป็นนกกลมนะครับผม เรายกข้างในก่อนเราค่อยขันนี้นะครับ ต่อไปก็เหลืออีกสายหนึ่งนะครับ เหลืออีกสายหนึ่ง ลบนะครับผม ลบใส่ด้านลบนะครับลูกที่สามนะครับผม ง่ายๆไม่ต้องกลัวหลงนะครับผม ดำก็คือใส่ด้านลบนะครับ โอเคนะครับผมก็จะเหมือนของเก่าแล้วนะครับผม ก็จะเหมือนของเก่าแล้วนะครับ แล้วฝั่งนี้เราก็ยกไปให้เข้าไปข้างในก่อนเราค่อยขันนะครับผมโอเคเราไปดูกันยกเข้าข้างในกันนะครับผม เรายกเข้าข้างในกันนะครับ ยกเข้าข้างในรถกันนะครับ โอเคเรายกลูกแรกเข้ามาแล้วนะครับลูกแรกลูกที่หนึ่งนะครับผม ลูกที่หนึ่งนะครับ ที่ขันติดสายเราขันแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกที่หนึ่งนะครับ ยกลูกที่สองนะครับ เอาหูหิ้วพับลงนะครับ ที่สอง ลูกที่สามนะครับ ลูกที่สี่นะครับผม เราก็เอาสายบวก นะครับ สายบวกของลูกที่หนึ่งมาใส่ลบ ลูกที่สองนะครับผม สายบวกลูกที่หนึ่งมาใส่ลบลูกที่สองนะครับไม่ต้องกลัวหลงนะครับผมไม่หลงง่ายๆครับ ทำง่ายๆเราถ่ายรูปไว้แล้ว ขันให้แน่นนะครับไอ้ตึงมือนะครับผม ปิดฝาไว้นะครับ โอเค แล้วก็ลูกที่หนึ่งนะครับ สายลบลูกที่หนึ่งเราก็มาใส่ สายลบลูกที่หนึ่ง เรามาใส่ บวก ลูกที่สามนะครับ สายลบลูกที่สาม สายลบลูกที่สามเรามาใส่ บวกลูกลูกที่สี่นะครับผม ลูกที่สามมาใส่บวกลูกที่สี่ ตอนนี้เราก็จะเหลือแค่ บวกนะครับ บวกลูกที่สองนะครับผมบวกลูกที่สองกับ ลบ กับลบลูกที่สี่นะครับผม แล้วก็ นี่ไงครับ สายลบสีเขียวนะครับ สายลบสีเขียว แล้วก็ขันนะครับผม ขันให้แน่นเลยนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับถือว่าตึงมือก็โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็จะเหลืออีกสาย สีแดงนะครับ สายสีแดง นี่คือประกอบนะครับผม สีแดงบวกนะครับผม เราขันบวกให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นนะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแค่เบรกเกอร์นะครับผมเหลือแค่สายเบรกเกอร์ เราก็จะยกเบาะขึ้นนะครับผมเบาะเข้านะครับ เบรกเกอร์ที่เราถอดออกครั้งแรกเราก็ขัดเข้าคืนนะครับผม เข้าที่เดิมนะครับ เอาให้แน่นนะครับผม โอ้ยไม่แน่นเลย ด้านหนึ่งใส่เสร็จแล้วนะครับเบรกเกอร์ใส่เสร็จแล้วโอ้สายไฟหายไปไหนแล้ว มองไม่เห็นสายไฟเลย โอเคแน่นแล้วนะครับผมขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่น เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยแล้วสำหรับ โอเคเราจะเปิดดูนะครับผม เปิดไฟแล้วนะครับ เปิดไฟแล้ว โอเคดูหน้าปัดนะครับ ห้าสิบเอ็ดโวลต์นะครับผม ห้าสิบเอ็ดโวลต์นะครับ ครับแบตเตอรี่เต็มเปี่ยมเลยนะครับ โอเคเราจะลอง บิดดูนะครับว่าแรงบิดเป็นยังไงมั่งนะครับผม รถเก่าแต่เราเปลี่ยนแบตใหม่ก็เท่ากับรถใหม่เลยนะครับ ดูรอบนะครับผม โอเคนะครับ โอเคแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยแค่นี้เราก็จะได้รถใหม่แล้วนะครับเราก็ได้รถใหม่แล้วนะครับ สำหรับคนที่มีรถไฟฟ้านะครับแพงหน่อยนะครับผม ครับแบตเตอรี่ใหม่นี้จะได้ที่ห้าสิบเอ็ดโวลต์นะครับผม เราซูมดูใกล้ๆนะครับ แบตเตอรี่ใหม่เราได้กี่โวลต์นะครับ ดูที่หน้าปัดเราจะได้ห้าสิบเอ็ดโวลต์นะครับผม แรง ทุกการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ